การพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ศูนย์พัฒนาสังคมที่สามสิบสาม มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยจังหวัดพังงารายละ
และ
สองพัน บาท หนึ่งร้อยห้าสิบราย
และสวัสดิการสังคม
เมื่อวันที่ สามกันยายน
เพื่อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ห้องประชุมดาวเรือง
ในชุมชนหรือว่า
โรงแรมพังงาเบย์รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายวิชาไพโรจน์ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมที่ สามสิบสาม จังหวัดพังงา เป็นประธานมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยจังหวัดพังงา
การพัฒนาสังคมและความมั่น
โดยมีนายอรพงษ์บุญนาคผู้ประสานงาน นายก่อแก้วพิกุลทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
หมู่บ้านจังหวัด
พร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นและผู้มีรายได้น้อย
ต้องตัวแทนพี่น้องสมาชิก
ในเขตอำเภอตะกั่วทุ่งเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
ของกลุ่มของกองทุนเหล่านั้น
นายวิชาไพโรจน์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมที่
โดยการจัด
สามสิบสาม จังหวัดพังงาเปิดเผยว่า การมอบเงินสงเคราะห์ในครั้งนี้ ทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
จะได้มาก
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่ความสามารถ
ได้รับการผลักดันงบประมาณจากนายก่อแก้วพิกุลทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เพื่อสงเคราะห์กับครอบครัวผู้มีรายได้น้อย
ถ้าทุกคนมีส่วนร่วมในการ
ผู้ยากจนและด้อยโอกาสในเขตอำเภอตะกั่วทุ่ง รายละ สองพัน บาท รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งจะมีการมอบในทุกอำเภอของจังหวัดพังงา การมอบเงินสงเคราะห์นี้มอบได้ไม่เกินครั้งละ สองพัน บาท และมอบได้ไม่เกินคนละ สาม ครั้งต่อปี
มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งของศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ สามสิบสาม จังหวัดพังงาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะครับโดยการประสานงานของ กลุ่มเป้าหมาย ที่ได้รับการดูแลจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพังงาท่านก่อแก้วพิกุลทองนะครับสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็เพื่อให้พี่น้องกลุ่มเป้าหมายนะครับได้นำเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งไป ใช้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับสามารถช่วยเหลือตัวเองได้พึ่งพาตนเองได้และก็ ดูแลครอบครัว ให้มีความอบอุ่นเข้มแข็งต่อไปครับ